เพิ่นสิเอาของขวัญมาให้เพิ่นว่า
เออคันถือเลขอะ
ล่อล่ออยู่หั่น
บางหันบางหัน บางหันบอกตัวไหนนะผมไม่ได้มาเด้
อู้แต่มันตัวใดนะบ่ดีเอาไปอันนี้
อ่าเดี๋ยว
โอ้จักสิเอาตัวใดนี่
อืม
ยังมีโตเลย
<laughs> เอาฝันจังเลย
เขาก็มาหลายอยู่ดอกมือจังเว้นนี่ก็ได้ฝัน เจ้าตัวใดให้เขาเนาะพากันมาเลาะหนองเลาะเอ่ย ที่นี่ อีทางขอนแก่นนั่น บ่ได้เจ้าของ
ก็บอกให้ร้านมาซื้อบอก
แต่มันออกตัวใดวัน
บอกให้ร้านมาซื้อเลขตัวใดนะ
เออมันมันออกตัวใดแน่เลย
มันออกแปดเก้ากับแปดเจ็ดไอ้เก้าแปดกับแปดเจ็ด
นั่น
อืม
ลากมันไปบอกให้หลานซื้อนั่นเลขออกนั่นนั่นเหรอ
อืม ฮะ
โอ้ยเลยบ่ได้
หลานบอก
เออบ่ได้ได้เลขก็ไปได้ตอนฝันนั่นน่ะ
อืม
ฝันปึ๊บก็จำบ่ได้อีก
เออ เก้าก็สิมีไม้คือเก่านั่นน่ะ
อืม
ฝัน
มาข้างหน้า ถ่ายตอนถ่ายไปด้านข้างถ่ายถ่ายด้านหน้า
ได้ยักษ์ที่นี่แล้วที่ล่วงน้ำที่ได้ หาได้หน่อยมาหามซอยเสียไก่ก็เหล่าอีกละบัด
ปาด
อืม
ไซส์จะไหนมาไซส์ไงทักเทเนี่ย
เอาสายไฟเฮ็ดบ่นี่
เออสายไฟ
ปา
ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ้งของก่อนจะได้เลขน้ำพญาตองเขาเบิ้งอันไซส์
สายใหญ่
ไซส์ไง โอ้ใครมันถือเขานี่จะได้หามขึ้นตัวนี้
ว้าย
สายไฟ
บอกพี่บอกน้องแล้วมาเอา
เอามาเฮ็ดไซส์ได้เสยไปแล้วนี่
เออ อันนี้ทองแดงมันเข้าไปแล้ว
อันนั้นสายไฟยังน่ะนี่ตองเจ้ามาเฮ็ดน่ะ
ที่ ที่นี่มูนี่มูลวด
โอ้สายสาย
สายน้ำมันทางนะเขาดึงถิ่มน้ำมันจานนั่นน่ะไปบิณฑบาตน้ำพระครับ
สายโทรศัพท์สายเคเบิลสายโทรศัพท์
เออ
เอามาเฮ็ดไซส์ได้เสย
โอ้ยยังทนแล้วนี่
ยังทน
หลังละหมื่นหมดละวัน
โอ้โ
จักปีมันจังสิ
โอ้
ห
ผูนี่
ใส่แบบใดจั่งสิผุว่าติ
เออเล็กผูก่อนได้นี่ นี่เล็กมูนี่มูกงนี่ผูก่อน
เละ มันมาขาดแล้วดิ
บ่มีขาด
บ่มีขาด เอายังไม่ใช่หรอกกัดขาดเมื่อรอบอันนั้นไม่ใช่กัดขาดง่าขาดมันนี่หยังเขามันกัดมันเต้นต่ำเลยไปมันก็หู้ล้มมันแขน
เอา
ขาดทั้งเทิง
เว้าความฝันให้ฟังก่อนน่ะฝันว่าจังไดก่อน
ฝันบ่หูเรื่องเลย
ฝันบ่ฮู้เรื่องจังไดฝันแบบใดฝันบ่ฮู้เรื่อง
ผู้ตายกัน
ฮะ
จำความฝันได้บ่จักหน่อยพ่อใหญ่ต๋อง
อืม
จำบ่ได้เลย
ก็จำได้อยู่
เอาลองเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟังเบิ่ง
พ่อใหญ่ตอง
มันก็มาหลายอยู่ที่นี่ก็ ผู้ลงคนก็เอาของขวัญมาให้ก็หาอหย่าง จักมันมาหลายปวด
ในความฝันน่ะนะ
เออ
โอ้ นึกว่าจะเรื่องจริง
ของหาแนว นี่มาเฮ็ดแนวนี่ก็เท่านั้น
ฝันว่ามีคนมาหาจังไร
เออ ก็นี่เด้รอบตัวมันอยู่นี่เด้กูหาโครงเหล็กอยู่ซั่น
เอาของขวัญมาให้เอาเอาหยังมาให้
ก็เห็นก็เอามาเฮ็ด ผู้มาอันนี้ก็มา แต่ว่ามันจำบ่ได้ว่ามัน สีตัวใด
ถ้ามันตีเลขที่ตีตัวใดก็ นั่นมันบอกว่าออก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 อ่ะ
ว่าหกเจ็ดเก้าเด้อ
เมื่อกี้ก็ว่าอันก็ แปดหรือเก้าที่ยังก็มาหันน่ะ นั่นมันว่าอะไรวะมันว่าตัวเองออก
อืมเอาตัวใดเนาะ
สิตีความฝันจั่งใดน้อ
อืมสีแบบอย่างนี้ อืม
ตัวใดที่เหลือตัวใดที่ยัง
มาตีกันนี่ก็สิตีเอาสี่สี่กันนี่
ฮะ
หือ
อะไรก็
สี่สี่บ่
ตีเอาสี่สี่
เออ สี่สี่
ตัวใดเป็นสี่ในความฝันพ่อใหญ่ต๋อง
เล็กน้อยมันก็มีมานำมัน
อืม
เออสี่สี่ หนึ่งสี่ไปจังซั่นเขา เขาให้เทื่อหนึ่งแล้วบ่ทันออกเนาะ สี่หนึ่ง
ตีสี่สี่ว่าซั่นก็สี่หนึ่ง
เออ
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
บ่
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่แล้วก็สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่ง
สี่สี่หนึ่งแล้วก็สี่สี่
แล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็สี่หนึ่ง
มันอุ้ม
อ๋อ
เอา
เล็กน้อยมาพร้อม
เด็กน้อยมาพร้อม
นี่ตอนก็ตีเล็กน้อยเอาเป็นน้ำสี่เนาะ อ๋อ
อ๋อ
ที่หนึ่งบักหนึ่งมา
เด็กน้อยเอาของขวัญมาให้
สร้างเจ้าของอะท่านพังท่านได้ถึง
ฮะ
สร้าง
โอ้สร้างก็สี่อยู่แล้ว
สร้าง
สร้างเคยอาบน้ำอยู่แล้วหมอไผ่จังว่าป้าไผ่บ่งใดแต่หมองเจ้าของอยู่
อืม
ที่นี่ท่านก็เป็นหนองอยู่จังซี่เลย แต่ว่าช่วง ช่วงไปอยู่ทางนั้นที่นี่มีสร้างน้ำมันนะ อาบน้ำอาบหยังน่ะนะ มันผัดหักเครื่องทั้งทั้งเทิง
อืม
อันนี้ตองได้ตีเป็น
นี่เป็นศูนย์บ่จ้ะ
สร้างก็สี่แล้วเนาะ
สามสี่เอาได้ศูนย์
มันหัก
หักกับหกเออ
เมื่อมันหักทอท่อนมันหักว่างลงไปทางน้ำ
สามตัว พี่ต๋องตีเป็นตัวไหน คิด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  เด้อพี่น้องให้พี่ตองคิดจักหน่อยก่อน
<laughs> จมปากจมคำอยู่
ตัวใดน้อยเอาตัวใด
<laughs>
ตัวใดน้อนี่เนาะ
น้อยอ๋อฟองเลย
พี่น้องก็ใจจดใจจ่อรอตัวเลขกับ
เอา เอาเกินเกินไปก่อน
พี่ตอง
เดี๋ยวใกล้ๆมื้อจะค่อยสิมาตามอีกทีนึง
หิวนอนแห้งเลยจะไปนอนเขาก็ลุกบ้านนี่เลย
นอนฝันยังเน้นผม
เออ เอาตัวใดน้อย
ตามความฝันนี่แหละ
ตีบ่ออกทำอย่างนี้เลย
เนี่ยเมื่อกี้ก็ว่าตีอย่างซีซี
ว่าไปสิ มันเป็นจังไง
ซีซี สี่หนึ่งสี่
อืม มื้อหนึ่งฝันว่าบังหำน่ะมาเอิ้น
เล็กน้อย
บ่ทันหลับซ้ำเลยนี่
เล็กน้อยนะ
นั่งเที่ยวฝัน ผู้ชายไม่อยู่
ฝันว่าเด็กน้อยมาเอิ้นอีก
เออ
เล็กน้อย
บ่ทันได้สิเสียบสิหยังเสียงไปยี่ตอกไปยี่ตอกเสียงบางนั้นมาอีกแล้วเนาะว่า
ฝันก็บ่เสียบ
กุมารน้อยนี่ติ
เออจะได้ลุกเบิ่งหมดเลย อ้าวไผมาเอิ้นกูน้อนี่เนาะ
เอาตีตามความฝัน
ผม ผมจะเขียนอะไรเด้อเนี่ย
เออ
เขียนเด้อหนึ่งไอ้สี่หนึ่งสี่เด้อเด้อ
เออที่ไม่ที่ไปก่อน
เกินเกินไปก่อนเนาะพี่น้อง
สี่หนึ่งสี่ไปก่อน
มันมีไม่ยิ่ง
สี่หนึ่งสี่
มันสิสี่สองสี่หยังไปหาละ
เออ
มียิ่งสองคน
มีสองคน
อืม มีสี่ สองสี่หยังไป แต่ว่ามันได้หน่อยมาอุ่มยังยังอยู่ดี เขาจะเอาของขวัญมาให้ดอกของฝากมาให้ไม่ว่าทางขอนแก่น
อืม
เออ
เอาเมื่อกี้คือว่าอิหยังก็ศูนย์อิหยังก็
เออ พากันมาแบบ ฮะ
สิว่าศูนย์หยัง มีศูนย์หยังเพราะยังว่ามีมีหยังก็เก้าชื่อหยัง
แล้วว่าสร้างก็ศูนย์
สร้างก็ศูนย์
สร้างสร้างสูตร
สร้าง
วงกลมแล้ว
มันวงกลมอ่ะ
วงกลม
มันก็หักอีก
มันก็หักอีก
เออมันก็สี่ศูนย์
ศูนย์หยัง หักก็หก
นี่จะเอาศูนย์เก่าใส่
เออมา
อืมศูนย์เก้าเอา
บ่ต้องเว้าลำไรนี่ละเอาศูนย์เก้านี่ละ
เออก็ผู้เฒ่าละ
เออ
เท่า
เนาะ
ตามนี้เราบ่หลายตัวดอก
เออ
สร้างก็ศูนย์แล้วมันหักนำ
เออมันหัก
หักเครื่องดิสร้าง
เออมันก็สี่ศูนย์นะ
ข้างก็ดีศูนย์
อืม
เอาตามนี้ก่อน
แม่นกูจะอาบ
เอา
เอา
น้ำใส่นอบาดนี่นอว่า
เออตั้งไว้เลยนี่ เอาความฝันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาใหม่
เออ เออเออเอาความฝันกัน
อืม
ความฝันกันโอ้ยจะเป็นฝันยากฝันซ่า
อืม
ฝันกับฝันมาเสียบ
เออ
อ่ะนี่พี่น้อง
อันนี้เอาเท่าไปเท่านี้ก่อน
สิบหกพฤศจิกายน
หืม
เออเอาไปเท่านี้ก่อน
ฝันต่องวดเนาะ
เออ
ฝันต่องวดฝันต่อหางเลข เลขออกแล้วฝันเลยได้ได้ตามนี้ เดี๋ยวใกล้ๆมือเจ้าเขาสิมาตามมาอีกเครื่องนึงเด้อ
ใกล้มือค่อยมาอีก